สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับนะครับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับผมเนาะเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางทุกๆแนวทางที่ผมลงเนาะก็ขอให้นะครับมีโชคกันทุกท่านนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่ากำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้มาแค่สายรูดในรอบ วี ไอ พี นะครับในหวยลาวสตาร์นั้นหลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์นะครับผมให้หกกับสองเนาะนะครับผลที่ออกเจ็ดศูนย์เก้ากับเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะเน้นหกหนึ่งเนาะออกเจ็ดหนึ่งแต้มเดียวอีกแล้วนะครับพี่ๆแต้มเดียวอีกแล้วนะครับผมส่วนนะครับลาวสตาร์ vip ผมให้วิ่งวิ่งแปดรูดสี่นะครับผลที่ออกสี่ ห้า หก เก้า สี่นะครับพี่ๆของเรานะครับเนาะเก้าสี่ เก้าสี่ไม่มีเน้นสี่ หก สี่ เจ็ดนะครับก็ออกเก้าสี่นะครับก็มาแค่สายรูดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยสายเจาะด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้ชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะตัวเลขโดนใจค่อยจัดนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับผมให้วิ่ง ให้วิ่งไปที่เลขแปดนะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับ ให้ไปที่เลขสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้านะครับ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้านะครับผม สามตัวผมให้ไปที่แปดสี่เก้านะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนนะครับผมหวยลาวสตาร์ vip นะครับสี่ทุ่มตรงนะครับ ลาวสตาร์ vip ผมให้วิ่งนะครับให้วิ่งไปที่เลขห้านะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง ให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้านะครับผม สามตัวนะครับให้ไปที่ห้าหนึ่ง เก้านะครับ นี่เลยนะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับผมเนาะอย่างที่บอกวันนี้เริ่มเดือนใหม่ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามขอให้มีโชคทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ